มันมาถามว่ามึงเป็นอะไร มึงคือไม่เปิดประตูบ้าน มึงเป็นอะไร มึงกลัวใครเห็น มันมาถาม โอเค ที่นี่กูก็ตอบไปบอกว่า เอ้า ก็กูไม่เปิดประตูบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านกูเนี่ยมันแหงนไปทางตะวันตก ทิศตะวันตก มึงรู้ไหมอีโง่ ทิศตะวันตกอะน่ะ เขา ไอ้ทางตะวันขึ้นนั่นน่ะ ทางตะวันจะลงมานั่นน่ะ มึงเห็นไหม แดดมันส่องตากู มึงรู้ดีแท้ๆ กูก็บอกมันไปอย่างงี้ไหมล่ะ ที่นี่ จักมันโง่หรือมันจะเข้าใจไม่รู้ กูก็ว่า ที่นี่มันก็มาถามอีก บอกว่า เอ้า มึงเป็นอะไร มึงหลบหน้าหลบผู้คน มึงกลัวไอ้นั่นนี่ว่ะ มึงกลัวไอ้ เขาเรียกอะไร เขาจะมาทวงหนี้ทวงอะไรมึงนี่ ทีนี้ก็เองก็ว่า เอา กูไม่มีหนี้อะไรดอก ที่กูหลบนี่นะ ที่กูปิดบ้านนี่คือกูกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเข้าบ้านกู เข้าใจไหม เพราะว่ากูไม่ได้อยู่นาน กูก็ไม่รู้มันมีตะขาบตะเขียวตะเงี้ยวตะงอดอะไรไหม พวก เขาเรียกอะไร งูเงี้ยวตะเขียวตะขอน่ะนะ ทีนี้กูก็เลยปิดไงหน้าบ้าน แล้วก็ที่นี่กูติดแอร์ข้างบนบ้าน กูกลัวแอร์มันออก กูก็เลยปิดบ้าน เข้าใจไหม อุ้ย อีนี่คือเป็นตาสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นแท้เนาะ อุ้ย ฉลาดทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องคนอื่น ตลก